สวัสดีครับวันนี้ก็มาชมช้างอีกนะครับผมก็ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับผมสำหรับการแสดงช้างนะครับที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 25 ถึงวันที่ 26 นะครับผมอันนี้ก็ช้างก็ มารอ ซ้อมการแสดงนะครับผม วันนี้ก็เยอะมากเลยนะครับผม นะครับตรงนู้นก็มีนะครับผมแต่นี้ก็ถ่ายเห็นใกล้ๆนะครับผม นะครับผม ช้างนี้มาจากบ้านตะกลางนะครับผมอันนี้ก็ เริ่มจะมีการซ้อมแสดงย่อยกันแล้วนะครับผม นะครับผม ก็จะเริ่มมี นักแสดงนะครับผมนักเรียนนะครับผมที่อยู่สนามบริเวณด้านนู้นนะครับผม นะครับผมและตอนนี้ก็ จะมีการจัดซ้อมแสดงย่อยก่อนนะครับผมซึ่ง ก็มีเหล่านักแสดงเกือบ100ชีวิตนะครับผมก็ได้เตรียมตัวที่จะซ้อมการแสดงในครั้งนี้นะครับผมซึ่งการแสดง ก็จะ ซ้อม ไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีช้างร่วมในการแสดงโชว์ในครั้งนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับผมกำลังรอ นะครับผม นะครับผมช้างที่เห็นอยู่นะครับก็รอซ้อมย่อยอยู่นะครับผม นะครับผม นี่ก็เหล่านักแสดงนะครับผม ช้างเยอะมากเลยครับวันนี้ผม ดูแล้วเยอะมากเลย มาทั้งหมดประมาณ100กว่าเชือกนะครับผมที่จะใช้ในการแสดงครั้งนี้นะครับผม นะครับผม เยอะมากเลยครับผมดูช้างนะครับผม ช้างรอการแสดงนะครับผม แล้วก็เป็นนักแสดงนะครับผมก็กำลังซ้อมนะครับผมซ้อมย่อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูช้างใกล้ๆกันนะครับผม ตอนนี้ก็เอาอ้อยนะครับอ้อยมาส่งให้กับน้องช้างนะครับ เยอะมากเลยนะครับผม นะครับผม ลิซ่า
ใช่ค่ะ
กี่ขวบแล้ว
ตัวนี้2 ขวบล้างปูนอยู่ตรงนั้นค่ะ
ตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่
อันนี้จะเป็นช้างพังเพศเมียวัย2 ขวบค่ะ
อ๋อ ขอบคุณหรือยัง
สวัสดีค่ะหน่อยเร็วสวยๆแบบไหน
ขอบคุณ สวยๆ
ไม่ได้ไลฟ์ตรงนั้นนะคะมาไลฟ์ตรงนี้เอา
อ๋อ
ตรงเพราะว่าตรงนั้นเขาจองที่ไว้ก่อนเลยไม่มีเลยไม่ได้ไปอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับผม
เลยเอาน้องออกมาปลูกตรงนี้
ลิซ่าเนาะ ลิซ่าสวัสดีจ้าโอ้ยสวย
สวัสดีค่ะ
เออน่ารักจน
มีลงคลิปนะ
สวัสดีจ้า
เยอะ
สวัสดีจ้า วันนี้ร้านคุณได้แสดงไหม
เต็มแล้วค่ะ
อ๋อเต็มแล้ว
เต็มตกงานด้วยแล้วก็เต็มด้วยไม่มีฉากแสดงกับเขา
อ๋อ ไม่มีฉากแสดงไม่เป็นไร มา ไหนล่ะ
ยืนให้เขาได้ภาพสวยๆ
สวยๆอาร้านคุณ
กลับเลยค่ะ
เออน่ารักจน โอเค ไม่ดีน้องขวัญเลย
ไม่มีใครได้แสดงสักเชือก
อ๋อไม่ได้แสดงเลย
ตัวนี้จับได้นะคะไม่มีอันตรายนะคะเข้าไปจับมือได้
น้องขวัญเหรอ
ค่ะเข้าไปเลยไม่มีอันตรายไม่เป็นไร
น้องขวัญ
ชอบเด็กน้อยขวัญ
อ้าวไม่ชอบเราเหรอเราแก่แล้วถ้างั้นอ่ะ
ชอบค่ะเนี่ย
ชิบหายแล้ว อ่ะรอกูด้วยกล้วย
สวย
จ้าก่อนจ้าก่อน
สวยแบบไหน มีการนอนนะสวย
จ้าก่อนจ้าก่อนเออ
มีการนอนขออาหารนะขวัญ
เออน่ารักเกินน้องขวัญใช่ไหม2 ขวบเอ้ยเท่าไหร่นะ
10 ขวบค่ะ
10 ขวบแล้ว
อายุเท่ากันกับร้านคูณไหม
เป็นฝาแฝดกันใช่ไหม โอ้โห